ครับ เมนูวันนี้ อันนี้เรียกว่าแม่ไก่นี่ครับ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ โดยฝีมือคุณแม่ครับผม ไก่ผัดแล้วก็ผักลงครับผม บรอกโคลี ผักรวมครับผม มีผักกาด ต้นหอม แล้วก็ซอส
กะหลาม
กะหล่ำครับ แล้วก็
แครอท
แครอทครับผม แล้วก็ซอสสูตรสำเร็จของทางร้านนะครับผม คุณแม่ลุยเองครับวันนี้ แซ่บแน่ครับไม่ต้องห่วง
มาเด้อค่ะเด้
สุดยอดมาเด้อพี่น้องเลย
อ
มาชิมฝีมือแม่ผม แซ่บไรครับสุดยอดเลยครับการันตีครับผม แล้วก็ใส่พริกเผาด้วยเนาะแม่เนาะเพิ่มรสชาติ
แม่เขา
นี่เห็นบ่
ผัดไก่เม็ดมะม่วง
ครับเห็นไหมผัดไก่เม็ดมะม่วงครับฝีมือคุณแม่ผมเอง ครับผม ไม่ต้องห่วงเลยครับนี่ กินจนได้โอ้ยคุณละครับเบิ่งที่ละ อยากให้กล้องนี่กินน้ำได้ดอกที่ถือโอ้ยห่วยๆเลยเนาะแม่เนาะ แซ่บเลยล่ะครับ คุณแม่ผัดเองครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับ
เอาไก่ทอดลงเลยสิ
ไก่ทอดครับเอาลูกเหรอครับผม
เอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม คุณแม่บอกว่าเตรียมใส่กล่องได้เลยนี่นะครับผม โอ้วันนี้ผัดกะเพราหมูกรอบ น่าทานนะครับวันนี้มีหมูทอดหมูกรอบ หน่อไม้ แล้วก็ผักรวมครับผม นี่นะ คุณแม่ดูเองนะครับ สองเตาพร้อมกันอันนี้ผัดเส้นไหมแม่
จ้าผัดเส้นไข่
ผัดเส้นอันนี้หมูกรอบครับผม สองกระทะในตัวครับผม นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็น ผัดเส้นครับผม นี่ครับผม ผัดเส้นสูตรคุณแม่เองครับผม อร่อยแซ่บๆแน่ๆเนาะ
แซ่บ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 
นี่ ครับผม ผัดเส้นใส่ผักบรอกโคลีผักกาดนี่แหละเนาะ
กำลัง
กะหล่ำครับผมแล้วก็นี่เสร็จเรียบร้อยครับลงกล่อง
เอาตักข้าวใส่อีกเลย
ครับผม โอ้เสร็จแล้วครับผม ข้าวจานด่วน ข้าวหมูกรอบครับ
ตักข้าวใส่
ครับผม นี่
เสร็จแล้วค่ะ
ฝีมือคุณแม่เองครับไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว เอา
สุดยอดสุดยอด
ไอ